โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับผมกึ้นวิชาพัฒน์ในเกม One Piece Burning Will นะครับผมก็วันนี้ครับเรามาอยู่กับไคโดนะครับผมเป็นตัวละครไคโด UR ตัวละครใหม่นะครับ วันนี้ผมไม่ได้จะมารีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมาลองสกิลเฉยๆว่าสกิลของเขาจะอลังการแค่ไหนนะครับ ตัวละครระดับ UR นะครับผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับยังอัพไม่เต็มเลยนะครับ คลิปรีวิวน่าจะมาอาทิตย์หน้านะครับเพราะเดี๋ยวผมต้องไปนั่งแปลสกิลอีกนะครับผม นี่ครับเป็นโมเดลของตัวละครนี้ครับก็เหมือนเอาโมเดลเก่ามาใส่เสื้อนั่นเองนะครับผม <laughs> แต่ว่าก็ดูแบบคมชัดขึ้นนะฮะแล้วดูพื้นหลังนี่มันเปลี่ยนให้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูสกงสกิลเรื่องของเขากันก่อนเลยเดี๋ยวผมขอจัดทีมก่อนนะ มาแล้วนะครับผมไคโดของผมมี2สกิลนะครับดูสกิลที่1ก่อน10เม็ดโซนะครับผม นี่ ดื่มเหล้าฮะเคลี้ยงทิ้งแล้วก็ทุบครับผม ทุบหัวแตกไปเนี่ยฮะ 11,000นะครับ สกิลโคตรแรงนะครับ โอเคผมสกิล2ครับ เดี๋ยวดูนะฮะ จะเป็นยังไง อ๋อเหวี่ยงไปแบบนี้ครับผม ทุบ และดู ultimate ครับผม นี่อ้าวเฮ้ยเอ้ย กูกด skip ไปทำไมวะเนี่ย ปิด skip ก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวดู ultimate ใหม่นะครับ ครั้งนี้ผมไม่ได้กด skip แล้วแน่นอนครับผม ดูนะ เย็ดเค แปลงร่างเป็นมังกรนะ ลมหายใจอเวจี เบโรเบตนะฮะ แล้วก็ยังไง ยังไม่หมด คำรามอีก แล้วก็ขึ้นไป ทำไม หมุนหมุนหมุนนะ แล้วก็หนีหายไป โอ้โหยโอ้โหย ulti โคตรสวยฮะ แต่เขา3,000นะ แม่งสกิลยังแรงกว่าอีก แต่ ulti สวยจริงฮะ โอ้โหสวยมากฮะ สุดๆ